อ๋อครับเมื่อได้วันหยุดได้จังแหงครับ มันได้ลือการออกมาหาจักไข่หน้าเดี๋ยวเมื่อกินกินผัก ผักกับเราผักกับข้าวกลางค่ำครับว่ะ
แน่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 
อ๋อหาเนาะหาเนาะนายหุ้งเหมือนเรื่องไหนครับว่ะนายป้อเหมือนป้อเหมือนจังไหนมันมีเนื้อเหรอไหนมันมีขวยไหนครับไหนอ่าขุดจำแล้ว
วางแล้วหุ้ง
มีจังนั้นก็กับหันหูปอกว่านายค้ามาจับกันสองสามก้อครับนายเป็นเมาหมอดังคนลำมุนครับว่ะเนี่ยโดงได้มังยินเนาะ พี่หมอคนลำเนี่ยเป็นหมอคนลำวะเนี่ย นะครับนะครับหาเนาหาหูเนี่ย บางหูก็บ่กำดีก็อยู่สองตัวสามตัวสี่ตัวก็มีอ่ะแต่ข้าไปหันก่อนสี่ตัวได้ <laughs> มีได้มีอ่ะ <laughs> มีได้มีอ่ะสี่ตัวแต่ไปหันก่อนครับ
เฮ้ยค่อยวะ นี่ครับนี่ครับ
หันว่า นี่ครับในหันเอาตัวอ่าจักคิดเดียว
จะ
จักไข่หน้าเนาะ
อืม
อ๋อแล้วครับอ๋อเขาแหละ พวกขายได้ตัวสองบาทแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
อ๋อตัวใหญ่นะครับเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ มาพี่คนลำเขาลูกเป็นไรครับหันขุดเต็มไกลได้เลยนำหนาวครับโย อ่าเลยบอกเช้าสามสิบของแน่
โอ้
นะครับแล้วครับมาพี่คนลำก็นี่ครับ ลวกได้ได้อามีสี่ตัว ทั้งสามตัวได้ไปหันฮะ <laughs> หุ้งบ่เตือนเอานะ
ผมอยู่มาที่นี่เลย
<laughs> จีดีดี
ไหนมีของป้ามันก็ได้ในหุ้งเลย
เออกับจับ เดี๋ยวจำได้ค่ะหันแดงหุ้งครับ ก็บ่มือคือโคเลี้ยงต้องต้องไถในแดงกำกันน่ะ นี่ครับเหลียดไม้หนาวครับตีอ่อนกันเมื่อครับอะไรก็ ข้าได้เลยเตาในยี่ครับ ในในปีไอในได้ตึกเลยน้ำอ่ะ
สิบเก้า
นี่ฮะ
สอง
นี่ฮะเลยซอกกันนะ
สองเอ็ด สองสอง สองสาม
ปีไอได้นึกคิดเลยน้ำอ่อนเนี่ยปีไอปีปีปีหมาคุณลำเนี่ย วัดน้ำมาเนี่ยอ่า
ในไหนมีชาวค่ะ ในไหนมีรอยชิป
อ๋อนี่ครับ ได้สองเตาปลายแล้วในปีไอเนี่ยป้านเราอินครับนั่นกินเรากลางวันก็ <laughs> นะฮะมาขุดในสวนผักหมี่เนี่ยครับเนี่ย
เราอ่ะ ในไหนมีรอยชิปในไหนมีชาวค่ะ
กำมือด้วยทางที่เฮือนกันเดี๋ยวไรกัน
เออรอยสามสิบห้า